สำหรับพิธีกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นณอุโบสถ วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย โดยสาธุชนร่วมพิธีกรรมออนไลน์ ภายในงานพระครูโสธิธรรมวิเทศ รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ได้แสดงปาฐกถาธรรมเรื่อง คุณธรรมของพระเทพพุทธิวิเทศ ก่อนที่จะประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรม โดยพระครูโสธิธรรมวิเทศ รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย กัลยาณมิตรศรีสุมานแววสง่า จุดเทียนธูปหน้าตู้พระธรรม พระวิวัฒน์วิวัฒโก จุดธูปเทียนที่เครื่องทองน้อย หน้ารูปพระเดชพระคุณ พระเทพพุทธิวิเทศ จากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีลห้า อาราธนาธรรม ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้สวดพระอภิธรรม โดยพระมหาสมบัติอินทปัญโย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย เป็นประธานสงฆ์นำสวดอภิธรรม พร้อมกันนี้คณะสงฆ์และเจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ก็ได้ประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุล สำหรับพระเทพพุทธิวิเทศ อดีตประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา และอดีตเจ้าอาวาสวัดพุทธาวาส นครฮิวตัน รัฐเท็กซัส ได้มรณภาพด้วยอาการสงบ เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 เวลา 8:03 น.ตามเวลาท้องถิ่น ประเทศสหรัฐอเมริกา สิริอายุ 84 ปี พรรษา 53